ไอเรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย จากเด็กวัด สร้างเนื้อสร้างตัวจนสามารถซื้อบริษัทได้แบบนี้ ถึงบริษัทจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ถือเป็นความสำเร็จแรกนะ หลวงพ่อครับ หลังจากนี้ช่วยให้ผมประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีกนะครับ คุณฟาง ฮัลโหลครับคุณฟางจะถึงหรือยังครับ
ยังเลยค่ะคุณปอ พอดีรถฉันเสียอยู่กลางทางค่ะ น่าจะต้องเรียกรถมายกไปซ่อมก่อนค่ะ
อ๋องั้นเหรอครับ งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเข้าไปงานเลี้ยงเองก็ได้ เดี๋ยวยังไงคุณฟางเสร็จธุระเราค่อยตามมาก็ได้นะครับ
ได้ค่ะคุณปอ ฉันขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรีบไปเลยค่ะคุณปอ
ครับไม่เป็นไรครับ งั้นจะรออะไรแล้ว เข้าไปเลยสิ
นี่เยป้าแก่ ชักช้าจริงๆยกแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จล่ะฮะ ไม่รู้จริงๆว่าป้ายังจะมาทำงานอยู่ทำไมไม่รีบๆเกษียณเกษียณไปจะได้หาแม่บ้านมาใหม่สักที
โอ้ย ขอโทษนะจ๊ะแค่นี้ป้าก็ปวดหลังจะแย่อยู่แล้วจ้ะ
ปวดหลัง ไร้สาระรีบๆยกได้แล้วเดี๋ยวชักช้าบ่นใหม่ไล่ออกเลย
จ้าจ้าไม่บ่นแล้วจ้ะ ขอโทษนะจ๊ะ
พนักงานบริษัทเราเหรอเนี่ย สงสัยต้องพิสูจน์อะไรหน่อยแล้วแหละ
โอ้ย
ป้าป้าไหวไหมครับมามาเดี๋ยวผมช่วย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะมันเป็นงานของป้าป้าไหวจ้ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับป้านี่มันหนักมากเลยนะครับเกิดกระดูกหักขึ้นมาทำไง ไปครับ เออป้าครับว่าแต่บริษัทนี้นี่เป็นยังไงบ้างเหรอครับ
ก็ดีละจ้ะ แต่ปกติป้าก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนี้หรอก แต่ว่าเห็นเขาพูดกันว่าวันนี้เขาจะมีการประชุม หัวหน้าแต่ละแผนกอ่ะเขาบอกว่าจะมีผู้จัดการมาใหม่ เขาก็เลยให้ป้าเนี่ยมาจัดงานทั้งหมด แล้วก็ทุกคนก็โยนให้ป้าจัดงานอยู่คนเดียว แล้ววันนี้เขาก็หยุดกันไปหมดเลยอะจ้ะ
ทำแบบนี้ได้ยังไง
ช่างเขาเถอะ ป้าเองก็ได้เงินเพิ่มมาสองร้อย
ฮะ นี่ป้าจัดทั้งงานป้าได้สองร้อย
อะไร เอามาให้ป้าทำไม ป้าไม่เอาหรอกจ้ะ
ไม่ได้หรอกครับ ผมว่าแบบเนี้ยมันไม่ยุติธรรม
แต่มันก็ไม่ใช่หน้าที่อะไรของพ่อหนุ่มที่จะต้องมาให้ตังค์ป้าแบบนี้นี่จ๊ะ
จะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะครับ ก็ในเมื่อผมเนี่ย เป็นเจ้าของคนใหม่ของที่นี่
ฮะ เจ้าของคนใหม่ของที่นี่
ป้าอย่าเสียงดังสิครับ เดี๋ยวยังไงป้าพาผมเข้าไปในบริษัทหน่อยนะครับ ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก
จ้ะจ้ะ พ่อหนุ่มนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะจ๊ะ ป้าว่าบริษัทของเราเนี่ยคงจะเจริญแล้วล่ะ
ครับครับไปกันนะครับ
ไปเลยจ้ะ
นี่ตุ๊กตา ทำไมอยู่ดีเขาถึงเรียกผู้จัดการมาประชุมแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น
ไอ้ตี นี่แกไปอยู่หลังเขามาหรือไงฮะ ก็ประธานคนใหม่เขาจะเข้ามาวันนี้ เขาเลยอยากรู้จักพวกเรา ไม่มีอะไรมากหรอก
อ๋อ ฉันก็นึกว่ามีเรื่องอะไรใหญ่โตเกิดขึ้น แล้ว นี่ไอ้เฟรมไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ดิ ยังไม่เห็นเหมือนกัน
พูดถึงด้วยโอ้โห
โห เล่นอะไรเนี่ยเฟรมตกใจหมดเลย
เออ ทีหลังจะมาก็ให้สู้ไม่เสียงหน่อยดิ
<laughs> พวกแกนี่ตลกกันจริง พนักงานจัดงานยังไงวะ ทำไมงานเลี้ยงมันดูแปลกๆนี่มันงานเลี้ยงประชุมบริษัทไม่ใช่เหรอ
เยป้าแม่บ้านมันจัด แก่แล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวอีก บอกให้จัดงานเลี้ยงประชุม คงคิดว่างานเลี้ยงสังสรรค์ละมั้ง
เออเออเอาเหอะ จัดยังไงได้ก็อย่างนั้นอ่ะ ถ้าประธานเข้ามาแล้วไม่ชอบ ก็ให้ไปด่าเย็บป้ามันก็แล้วกัน ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
นี่ป้า ป้าพาใครเข้ามาเนี่ยฮะ นี่มันที่ประชุมของบรรดาผู้จัดการเขา ป้าพาคนนอกเข้ามาได้ไงเนี่ย
คือว่าคนคนนี้คือ
ผมคือเจ้าของคนใหม่ของที่นี่ครับ พวกคุณคงไม่เชื่อสินะครับ งั้นก็ตามใจ
แหม เชื่อสิคะ คุณคงเป็นคุณปอแน่ๆเลย โห ขนาดแต่งตัวแบบนี้ยังดูดีมีสง่าเลยค่ะ
ใช่ครับแม่ไอ้ที่ผมถามไปตอนแรกเนี่ย ก็เพราะว่าผมอาจจะมองไม่ดีเองแหละครับ แต่พอมองคนดีๆแล้วเนี่ย ก็ดูดีใช่ย่อยนะครับ
นิสัยขี้ประจบ นี่คุณพีเขารับพวกคุณขึ้นมาเป็นผู้จัดการได้ยังไงครับ อ๋อ ส่วนคุณ เมื่อกี้ผมเห็นคุณด่าว่าป้าเขาอยู่ข้างล่าง นิสัยคุณนี่เสียจริงๆนะครับ ผมคงปล่อยให้มีผู้จัดการแบบนี้ในบริษัทของผมไม่ได้ ผมจะลดตำแหน่งคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิคะคุณปอ ฉันแค่ว่าป้าเขาในส่วนของเรื่องงานเท่านั้นเองนะคะ
ไม่ต้องแก้ตัวหรอกครับ มันฟังไม่ขึ้น ผมเห็นทุกอย่างหมดแล้ว
เธอรับไปคนเดียวเลยนะ ฉันไม่หารด้วย
เจ้าของบริษัทใหม่มาแล้วเหรอ สวัสดี อ้าวไอ้ปอ
ไอ้เฟรม
นี่ รู้จักกันด้วยเหรอเฟรม
รู้จักสิ
ดีเลย งั้นแกช่วยพูดให้เขาไม่ลดตำแหน่งฉันหน่อยสิ
ทำไมต้องพูดอ่ะ
ก็เขาจะลดตำแหน่งฉันนี่ เพราะว่า ฉันไปว่าป้าแม่บ้านเขาอะ
<laughs> ไม่ต้องพูดอะไรหรอก ฉันว่าเธอเดินมันต้มแล้ว
โดนต้ม หมายความว่าไง
เนี่ย ไอ้ปอเด็กวัด มันจะมาเป็นเจ้าของที่นี่ได้ไง อย่างมากก็แค่ชื่อเหมือนกันน่ะ เนี่ย ไอ้ปอ ไม่ใช่คุณปอ
นี่แกไม่เชื่อฉันใช่ไหม
เออ ไม่เชื่อ เด็กกระจอกกระจอกแบบแก จะมาเป็นเจ้าของบริษัทนี้ <laughs> ดูการ์ตูนเยอะไปปะ
แกแน่ใจนะเฟรม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนตอนเด็กๆฉันไปแกล้งมันบ่อย
โห ไอเด็กวัด แกกล้ามากนะที่มาหลอกฉันเนี่ย เอาซะฉันหัวปั่นเลย
เธอนี่นะ หัวอ่อนจริงๆ ดูการแต่งตัวมันดิ แค่นี้ควรจะดูออกแล้วปะ
ใครมันจะไปรู้ล่ะ มามาซะขนาดนี้ นี่ป้า นี่ป้าแค้นพวกฉันถึงขนาดจ้างเด็กวัดมาเอาคืนฉันเลยเหรอ
เออเปล่าเปล่านะจ๊ะ ป้าเองก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันจ้ะ
คอยดูนะ จบเรื่องนี้ ป้าโดนไล่ออกจริงๆแน่
อย่าทำอย่างนั้นเลยนะจ๊ะ ป้าก็ต้องทำงาน ถ้าหากป้าไม่ทำงาน ป้าจะเอาเงินที่ไหนให้หลานกินล่ะจ๊ะ
ก็เรื่องของป้า
เนี่ยปอ ความจริงก็ถูกเปิดเผยแล้ว แกออกไปจากที่นี่ได้แล้วไป ที่นี่มันงานเลี้ยงผู้จัดการบริษัท เด็กวัดอย่างแกไม่มีสิทธิ์เข้ามาที่นี่ รีบออกไปซะตอนที่ฉันยังพูดดีด้วย
ทำไมฉันต้องออกไปด้วย ก็ฉันคือเจ้าของที่นี่
หยุดเพ้อเจ้อได้เลยเด็กวัด ฉันจะเตือนแกเป็นครั้งสุดท้าย ออกไป ถ้าไม่ออกอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
ฉันไม่ออก
ตี จับมัน
เออเอออย่าเลยนะจ๊ะอย่าถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือกันเลยจ้ะ
อย่าสะเออ เดี๋ยวแกก็โดนไล่ออกแล้ว
เฟรมจัดมันหนักๆเลยเผื่อฉันด้วยสักทีสองทีนะ
ฉันละไม่เข้าใจแกจริงๆตอนเด็กๆแกโดนฉันอัด โตมาก็ยังเหมือนเดิม สงสัยต้องรำลึกความหลังสักหน่อยละมั้ง
ถ้าแกต่อยฉัน แกโดนไล่ออกแน่แล้วฉันจะแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย
<laughs> ยังไม่หยุดเพ้อเจ้ออีกนะ ฉันคงไม่โดนเด็กวัดอย่างแกไล่ออก ส่วนเงิน ค่าทำร้ายร่างกายฉันมีปัญญาจ่าย <laughs> สะใจจริงๆเว้ย ป้าเอามันออกไปจากบริษัท มันจะเป็นหลานป้าหรือป้าจะจ้างอะไรมาก็ช่างเถอะ ถ้าป้าไม่รีบเอามันออกไปป้าจะโดนแจ้งความด้วย ข้อหาที่เอาบุคคลภายนอกเข้ามาในบริษัท
จ้ะจ้ะ ไปไปเร็ว ไปไป
นี่มันอะไรกันคะ
เออไม่มีอะไรครับ พอดีมีคนบุกรุกเข้ามาในบริษัทผมเลยจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ เออ แล้วไหนเจ้าของบริษัทคนใหม่ล่ะครับ
นี่ไงคะ คือคุณปอ เจ้าของบริษัทคนใหม่ของที่นี่
ฮะ นี่คุณฟางอย่าล้อเล่นกับผมสิครับ ไอเนี่ย เด็กวัด ชื่อปอ ผมมารู้จัก
นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ สรุปใครถูกใครผิดฉันงงไปหมดแล้ว
เรื่องนั้นฉันไม่ทราบหรอกค่ะ แต่ตอนนี้คุณปอคือเจ้าของคนใหม่ของที่นี่ เรื่องเนี้ย ฉันการันตีได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับป้าผมโอเค ผมบอกพวกคุณไปแล้วว่าผมเป็นใคร แต่พวกคุณก็ไม่เชื่อ
โถปอฉันขอโทษเออ ก็แกแต่งตัวแบบเนี้ย แถมแกยัง
เป็นเด็กวัด ฉันได้ยินคำว่าเด็กวัดมาหลายรอบแล้วเป็นเด็กวัดแล้วมันทำไม มันจะเจริญเติบโตไม่ได้เลยหรือยังไง ไอ้เฟรม แกมันขี้ดูถูกคน แกเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กจนโตแกก็ไม่เคยเปลี่ยน ฉันคงรับแกเข้ามาทำงานไม่ได้ ส่วนเรื่องทำร้ายร่างกาย ฉันดำเนินคดีแน่
โถปออย่าทำแบบนี้เลย
เลิกเซาซี แล้วออกไปได้แล้วครับคุณเฟรมผมไล่คุณออก เดี๋ยว ฉันคิดไปคิดมา ฉันไม่ดำเนินคดีแกแล้ว แกเอาหมัดนี่ไปแล้วถือว่าเราหายกัน ส่วนพวกคุณสองคน พวกคุณชอบดูถูกแม่บ้านนักใช่ไหมครับ ชอบดูถูกคนที่ต่ำต้อยกว่าตัวเองนักใช่ไหมครับ งั้นผมจะมีบทลงโทษให้พวกคุณ ผมจะให้พวกคุณไปล้างห้องน้ำก่อนเข้างานเป็นเวลาสองเดือน ถ้าพวกคุณไม่ทำ ผมจะไล่พวกคุณออก อยู่ที่พวกคุณเลือกนะครับ
ฉันยอมค่ะ
ผมผมก็ยอมครับ
ดีครับ แล้วผมจะเตือนอะไรไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าบทลงโทษนี้มันทำให้พวกคุณสองคนเลิกดูถูกคนที่ต่ำต้อยกว่าตัวเองไม่ได้ ผมจะมีบทลงโทษที่หนักกว่านี้ เข้าใจไหมครับ
ครับ
พวกคุณออกไปได้แล้วครับ
ค่ะ
งานเลี้ยงประชุมผู้จัดการบริษัท กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด แทนที่จะได้ประชุมทิศทางบริษัท
คุณปอคะ ฉันต้องขอโทษคุณปอด้วยนะคะที่มาช้า ก็เลยทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายแบบเมื่อกี้เกิดขึ้นนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณฟาง อย่าโทษตัวเองนะครับ ผมว่าดีซะอีกนะครับ เพราะว่าเป็นแบบนี้ผมถึงได้เห็นว่าพวกผู้จัดการเขาเป็นยังไง ผมว่าที่บริษัทนี้ยังไม่เติบโตไปไหนเนี่ย ก็เพราะว่ามีผู้จัดการแบบนี้แหละครับ วันๆคงสร้างแต่พรรคแต่พวกจนกลายเป็นการเมืองในบริษัทไปแล้ว ถ้าเกิดว่าผมมาพร้อมคุณฟางเนี่ย ผมคงไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้แน่ๆ
ค่ะ
เออคุณฟางครับ ยังไงเดี๋ยวฝากคุณไปจัดการเรื่องเอกสารของเฟรมด้วยนะครับ แล้วก็หาผู้จัดการคนใหม่ด้วย
ได้เลยค่ะคุณปอ เดี๋ยวฉันไปจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ป้า ขอบคุณป้านะครับ ที่ช่วยเหลือผม
แหม ช่วยอะไรกันละจ๊ะป้าทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างนึง
ไม่หรอกครับ จริงๆแค่ป้าคิดจะช่วยเหลือผมเนี่ย ผมก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วครับ งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขึ้นเงินเดือนให้ป้านะครับ
ขึ้นเงินเดือน ขึ้นเงินเดือนจริงๆเหรอคะ
นี่ ป้าตกใจอะไรขนาดนั้นครับ
โอ้ยตั้งแต่ป้าทำงานที่นี่มานะคะป้าไม่เคยได้ขึ้นเงินเดือนเลยค่ะมีแต่กดหัวใช้อย่างเดียวเลยจ้ะ
ครับ แต่ ป้าต้องช่วยอะไรผมอย่างหนึ่งนะครับ
ฮะ ช่วย เอาทำดีๆสิ ตรงนั้นยังไม่สะอาดเลยนะ ก็บอกว่าตรงซอกนี้นั่นไง ขัดเข้าสิ เนี่ยยังไม่สะอาดเลย มันยังเหลืออีกตั้งหลายห้องนะ
ทำไมจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
ใช่ดิ ตั้งสองเดือนอ่ะ
อย่าบ่นอย่าบ่น บ่นเยอะอย่าฉันฟ้องคุณปอเลยนะ
อย่านะป้าทำแล้วเนี่ยทำแล้วเห็นไหมเล่า
ร่วมสนับสนุนช่อง ทะเล้นฟิล์ม ด้วยการสั่งน้ำนาคาวอเตอร์ นาคาวอเตอร์ ถ้านึกถึงน้ำดื่ม อย่าลืมนึกถึงนาคาวอเตอร์ สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หก ห้า หก ห้า หก ค่ะ ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะ และขอขอบคุณนักแสดงรับเชิญด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ทะเล้นฟิล์ม ด้วยค่ะ